ทฤษฎีหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าเราอยากรู้การเปลี่ยนแปลงของตัวเราเนี่ยให้เราทำสิ่งนั้นซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งอย่างเช่น วันนี้ที่เราจะพามาทำก็คือ เราจะกลับไปวาดรูปที่เราเคยวาดไว้
เรื่องของเรื่องคือในวันที่เราเก็บบ้าน
เราได้เจองานเก่าของเรางานหนึ่งซึ่งในแฟ้มนี้เป็นงานเก่าของเราทั้งหมด ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะสักประมาณตอนเจ็ดขวบพอเอาออกมาดูมันรู้สึกว้าวมากแบบเฮ้ยคือแบบมันเหมือนเห็นผลงานตอนเด็กเหมือนเราในวัยเจ็ดขวบอยากจะลองเอารูปไลน์รูปหนึ่งเนี่ยมาวาดใหม่รูปจริงๆจังๆเมื่อประมาณสักเออถึงเกือบเกือบสองปี
ซึ่ง เราก็เลย เราเพิ่งมาวาด วันนี้เราก็เลย
จะ ลองกลับไปวาดรูปนั้น แล้วก็จะดูว่าตัวเราเนี่ยวันนี้มันพัฒนามามากขนาดไหน คืองานเก่าๆเราเนี่ยมันเป็นแนว comic มากกว่า คือการเหมือนกับว่าการเขียนการ์ตูนตอนเด็กๆการ์ตูนสามช่องขายหัวเราะหนูหินเราโตมากับอะไรแบบนี้มากๆวาดหมดทุกหน้าก็คงจะไม่ไหวก็เลยเลือกมารูปใดรูปหนึ่งดีกว่ารูปที่เลือกมาเนี่ยอันนี้คือเป็นหน้าปก
ถ้าให้ โดย
comic เลยคือเราเลือกเป็นผู้หญิงผมสีฟ้าคนนี้จำได้เลยตอนเด็กๆเราชอบสีฟ้ามากเราก็แบบว่าชอบให้
ก็ เราจำ
character ผู้หญิงเนี่ยมีผมสีฟ้ามันน่ารัก อย่างแรกก็คือเนี่ยเราจะมาวิเคราะห์งานเราเองก่อน งานเราในสมัยเด็กๆก็คือ เราจำได้ว่าตอนนั้นเราไม่ได้ร่างเลย แล้วก็วาดผุบพับผุบพับขึ้นมาเลย ซึ่ง genius มากๆแต่ว่าพอมาตอนนี้ skill ที่เราพัฒนามากยิ่งขึ้นอ่ะมันทำให้เราแบบวาดได้มากยิ่งขึ้นใช่ไหมเราก็จะมาลองทำ skill ที่เราทำตอนนี้ก็คือร่างตัดเส้นแล้วก็ลงเงาลงสีตามปกติตอนนั้นคือวาดน่ารักมากเลยนะแบบว่าคือเด็กเจ็ดขวบนะทุกคนคือวาดได้ขนาดคือแบบ oh my god ทำได้ยังไงเพื่อนๆในห้องคือจำได้เลยเพื่อนๆตอนนั้นคือแบบตะลึงมากเอ้ยขออ่านหน่อยขออ่านหน่อยอะไรเงี้ยภูมิใจก็จะมาวิเคราะห์ในตัวที่เราวาดตอนนั้น
ต่อมาเรา
ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยตัวเนี้ยเขาเป็นผู้หญิงแน่นอนค่ะใช้หลักๆเนี่ยก็คือสี
สีที่
blue กับสี green ฟ้ากับเขียวสังเกตจากเสื้อและกระโปรงเนี่ยแล้วก็กระโปรงเขาก็จะเป็นกระโปรงหลายๆชั้นน่ารักน่ารักส่วนสูงก็คือจะเป็นเอ่อ full body เต็มสูทเนาะเราจะไม่วาดจิบิเราจะวาด
คราวนี้
full scale แทนแล้วก็มีอีกจุดเด่นก็คือจะมีการยกมือขึ้นมาสีไม่เป็นก็เลยเลือกใช้สีที่แบบว่าเป็นโทนเดียวกันไปก่อน
ยังเลือกใช้
มีสีหน้าที่ยิ้มแล้วก็แบบขยิบตาข้างนึงแล้วก็ผมม้าเรียบร้อยไปเลยลุยอุปกรณ์ที่เราใช้ตอนนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราถนัดที่สุดก็คือวาดใน
โอเค
iPad แล้วก็แอป Procreate นะคะเริ่มจากการร่างอย่างเลยวิธีแรกของเราก็คือเราจะกะตำแหน่งจากตารางเก้าช่องก่อน
เราจะ ด้วยความที่
ปกติเราไม่ค่อยวาด full scale เท่าไหร่ส่วนใหญ่เราจะวาดจิบิมากกว่าที่มันมีสเกลที่เล็กกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นการกะตารางเข้าช่องก็เป็นอะไรที่ช่วยได้มากๆเลยก็จะดูพวกตำแหน่งคร่าวๆว่าแบบเออเราโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยเราอยากได้มุมแบบไหนสังเกตภาพเก่าเราเนี่ยเราก็จะวาดแต่หน้าตรงใช่ไหมเราในตอนนั้นอะคือวาดได้อย่างนั้นไม่รู้จักมุมอื่นเราสามารถแบบวาดสัดส่วนอื่นๆได้
ต่อจากนั้นเรา เช่นถ้าสัง เพราะว่าตัวเรา แต่ว่าตอนนี้
แล้วก็วาดท่าทางอื่นๆได้เยอะเราก็อยากจะลองดูค่ะแล้วก็แบบเอ้ยเราจะวางมือไว้ตรงไหนล่ะทีนี้จุดสำคัญหนึ่งเลยเนี่ยก็คือการที่เจ้าตัวละครผมฟ้าคนนั้นนะคะเขายกมือขึ้นมาโอเคแล้วเราก็กะแสงให้เข้าจากด้านบนจากนั้นเราก็จะค่อยๆวางตำแหน่งมือโอเคมันเป็นไปได้สวยแน่นอนความมั่นใจในการร่างครั้งนี้แล้วเราก็ลุยเลยไป
พอมาถึงตรงนี้ เพราะว่าอีก ถ้าเรามี
โอเคแล้วเราก็ได้ภาพร่างมาแล้วค่ะประมาณนี้ แต่ว่าในส่วนของมือเนี่ยเราถูกเปลี่ยนนิดหน่อยก็คือ เราอยากให้น้องเขาแบบมีความแบบว่ายกมือขึ้นมาแบบ feel ว่าบังกล้องอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูน่ารัก แล้วก็ในส่วนของตาที่เรารู้สึกว่าอันนี้เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเรามาก เพราะว่าเราไม่เคยวาดผู้หญิงแบบตาแบบเยิ้มๆแบบเนี้ยแบบตาแบบหวานๆอะถ้าใครเคยเห็นงานเราเราไม่ค่อยวาดผู้หญิงเลย
ส่วนใหญ่
เราจะวาดแบบผู้ชายหล่อๆหรือไม่ก็แบบเด็กผู้ชายน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเนาะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของคอนเทนต์นี้ก็คืออยากวาดผู้หญิงเท่านั้น
ก็ถือ
แล้วก็ในส่วนของปากเนี่ยเราอยากให้เขาแบบมีความแบบเป็นรอยยิ้มที่สดใสก็เลยรู้สึกว่า เออ ให้เป็นแบบว่าหน้ายิ้มยิ้มตามหน้าที่เราเคยวาดไว้ดีกว่า และอันนี้ก็เป็น trick เสริมค่ะ คือแบบว่าเวลาที่เราจะตัดเส้นอะเราชอบตัดเส้นมากใช่ไหมให้เส้นดูแบบไม่ด้านเกินไปเนี่ยให้ย้ำตรงพวกมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดนึง
ไม่อยาก
เพิ่มขึ้นแบบว่าทำให้แบบภาพนั้นนะดูมีแบบน้ำหนักมุมมากยิ่งขึ้นอาจจะเป็นจุดเล็กๆนะคะ
มัน
แต่ว่าถ้าเอาไปทำกับทั้งภาพเนี่ย ภาพมันจะดูแบบว่าอู้ดูมีมิติขึ้นมาเลยแม้แบบว่าจะย้ำแค่มุมเล็กๆก็ตาม มาต่อในส่วนของการลงสีค่ะ คือเวลาที่เราลงสีเนี่ยเราจะชอบลงสีผิวก่อนเป็นอันดับแรกก็จะชอบลงให้ทั่วบริเวณ
แล้วเรา
area ที่เราต้องการเวลาที่เราจะลงสีผิวทั้งหมดเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นใหญ่ๆหลักๆสามระดับก็คือพื้นผิวที่เราอยากได้สีที่เข้มขึ้น
ซึ่ง
แล้วก็สีที่เอาไว้ base ค่ะสีที่เอาไว้
ค่ะ
base เนี่ยมันจะค่อนข้างแบบว่าเอาไว้ blend กับสีให้มันแบบว่าเงามันเข้มขึ้นเวลาลงเงาผิวเนี่ยเราจะเริ่มจากพวกโคนผมก่อน
เวลา
บัตรที่เราจะใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นแบบว่าบัตรที่มีความฟุ้งนิดนึงความที่แบบว่าภาพเนี้ยเรากะให้เงาอ่ะขึ้นข้างบนใช่ไหมแบบมาจากข้างบนเราก็เลยไม่ลงสีใต้ผมมากนัก
แต่ด้วย
ปกติเราจะลงหนักกว่านี้มากๆที่แบบอยากได้แสงขึ้นมาจากข้างบนนะคะเราเลยแบบลงนิดเดียว
ด้วยความ
จากนั้นเราก็จะเริ่มทำ layer แสงเอาไว้เพื่อให้แบบเราไม่งงว่าแบบเฮ้ยเราอยากได้แสงเข้าตรงไหน มันสามารถจำกัดแสงได้ก่อนจากนั้นเราก็จะมาเริ่มลงสีพื้นต่างๆ
เลย
ค่ะ สีฟ้าที่เราเลือกมาเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าที่ค่อนข้างแบบว่าเป็น blue ที่แบบสีฟ้านมๆหน่อย มันจะไม่ฟ้าเหมือนแบบว่า feel ท้องฟ้าขนาดนั้นนี่ก็คือแบบว่าลองลองมองภาพตัวเองแล้วก็แบบนึกว่าตอนนั้นชีคิดอะไรอยู่นะทำไมถึงผมสีฟ้าแต่ว่าทำไมกระโปรงสีเขียวอ๋อยขนาดนั้นล่ะลูก
ตอนนี้
ทุกคนยังจำได้ใช่ไหมตอนที่เราบอกว่าเราอะอยากได้แสงที่มันแบบว่าพุ่งลงมาข้างล่าง คือเราเลยจะมาทำเงาตรงนี้ต่อค่ะ คือเราอาจจะขีดแบบนี้แล้วก็ใช้ความฟุ้งของบัตรอะตะไบ ถ้าใครนึกภาพไอ้แสงตรงนี้ไม่ออกอะมันก็เหมือนกับว่าเวลาที่แบบเรายืนพระอาทิตย์กลางแจ้งเว้ยแล้วแบบว่ามันปลอยผมมันแบบบังบังอยู่แต่ว่าก็มีแสงสะท้อนลงมาค่ะแสงช่วงตรงนี้คือแสงที่เรากำลังจะวาดอยู่
และ
มันจะสว่างตรงช่วงจมูกแล้วก็ช่วงหน้าผากเพราะว่าแสงเนี่ยมันถูกกระทบมาจากข้างบนจะเอา
โดยเรา
brush เนี่ย blend ตรงนี้นิดนึงให้แสงอ่ะมันจะแบบไม่มีความคมเกินไปแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น
เพื่อ
แล้วถ้าถามเราว่าเราใช้เซต brush อะไรก็คือเราขอบอกเลยว่าเราใช้เซตทำขึ้นมาเองทั้งหมดเลยรู้สึกว่าเราไม่ถนัด
ที่เราทำ เรารู้สึก
brush ใน Procreate เท่าไหร่ก็เลยแบบเออลองทำเองทั้งหมดมี ยี่สิบสี่
บัตรบัตร
brush สิบสอง brush brush ตกแต่ง สิบสอง brush เรา
เมื่อก่อน
blend ไม่เก่งเราไม่เข้าใจว่าการ blend คืออะไรทำแสงอะไรเงี้ยมันถูกดูด้านมากๆ เราก็เลยแบบว่าเออทำมาใช้เองแล้วตัวเนี้ยคือตัวที่ชอบที่สุดมากๆเลยอะใครสนใจเนี่ยสามารถไปดูรายละเอียดสั่งซื้อได้ที่
ถ้าใคร
ไอ จี Zoey Sugary เลยนะคะเป็น
มีของแถม
palette สีไฟ พี เอ็น จี แล้วก็เบจจิบิด้วยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือการลงเงา อุ้ยยังไม่ใช่สีเรายังไม่ได้ลงสีตาเลยนี่นะ โอเคก็คือการลงเงานะคะ การลงเงาเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากที่เรากำหนดแสงไว้อยู่แล้วว่าให้แสงลงมาจากด้านบนเนี่ยเราก็จะพยายามลงแบบด้านล่างเยอะๆหน่อย texture ของ
ด้วยความ ก็ใช้
brush อะค่ะ ปัดๆไปให้มันมีความฟุ้งบ้างแหลมบ้าง แต่จุดที่เรารู้สึกว่าแหมจุดนี้นี่มันเอาเรื่องจริงๆนะก็คือตรงตาค่ะ เพราะว่าดวงตาเนี่ยเราไม่อยากจะลงสีแบบเดิมอะให้ดวงตาเนี่ยเขามีความเป็นแบบกาแล็กซี่หน่อยบอกเลยนะทุกคนนี่เป็นครั้งแรกที่เราแบบว่าลงตาแบบนี้เหมือนกันมันคือครั้งแรกของเราคืออยากแอบกลับมาดูเหมือนนะว่าแบบว่าถ้าสมมุติว่าแบบถ้าสิบปีผ่านไปเงี้ยแล้วเรามากลับมาวาดรูปเนี้ยเออมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออน่าสนใจมากเลยอะคนเราอาจจะพูดก็ได้นะว่าแบบแหมยีหนูคนนี้เรียกเลือกลงตากาแล็กซี่ชนะนี่มันเจ๋งจริงๆสมแล้วที่เป็นฉันอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
เราอยาก จริงๆก็เลย ในอนาคต
เรียบร้อยแล้ว และนี่ก็เป็นผลงานที่เราวาดในตอนนี้ตอนปัจจุบันสีเติมอะไรของภาพนี้ให้มันดูมากกว่าภาพที่แล้วนิดหน่อย
เราได้เติม
รู้สึกว่าพอเมื่อเราจัดองค์ประกอบเป็นนะคะ รูปนี้มันดูแบบสมบูรณ์มากๆเลยกับทั้งประสบการณ์แล้วก็การเติบโตขึ้นมากๆของเราตามอายุ
บวก
เอาจริงนะวาดมาวันละนิดละหน่อยอะค่ะ คือแบบแต่ถ้าเราวาดแบบไม่หยุดอะเราอะเพิ่งมาจริงจังตอนประมาณช่วงปีสองปีหลังใช่ไหมแต่ว่าแบบถ้าเราวาดมาบ่อยๆอะแบบเออขีดนู่นขีดนี้เล่นๆนะถ้าเราวาดไม่หยุดอะคือสักวันอะผลที่รวมออกมา คือยังไงเราก็จะเปลี่ยนมันเหมือนกับว่าปีนึงมีสามร้อยหกสิบห้าวันนะคะถ้าเราทำมันทุกวันทุกวันทุกวันนะมันไม่มีทางที่เราจะย่ำอยู่ที่เดิม เพราะฉะนั้นก็คือแบบ don't give up และก้าวต่อไป โหเอาจริงๆถ้าเด็กเจ็ดขวบคนนั้นรู้คือแบบเขาคงแบบว่าภูมิใจน่าดูเนาะแบบโตมาคือแบบวาดได้ขนาดนี้เลยเหรอเยายคนนั้นก็คงแบบ เฮ้ยทำไมพี่สาวเก่งจังอะไรอย่างเงี้ยเออฉันแบบมันแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> เป็นไงคุยคนเดียวเลย
ถ้าเอาสองรูปนี้มาเทียบกันเนี่ยมันย่อมมีความต่างมากอยู่แล้วค่ะการที่ได้กลับมาวาดรูปแบบนี้ใหม่อ่ะมันทำให้เราเห็นอะไรหลายอย่างเช่นในตอนนั้นเราไม่ได้เรียนเรื่องสัดส่วนไม่ได้รู้เรื่องสัดส่วนอะไรมาแต่เราจำความรู้สึกได้ดีว่าตอนนั้นเราสนุกมากโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็ยิ่งวาดได้ตามใจที่อยากวาดเนี่ยก็ยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่จะเหมือนกับประโยคที่เราเคยได้ยินมาเขาบอกว่าจุดหมายปลายทางหรือจะสู้เรื่องราวระหว่างทางยังไงก็ต้องวาดได้สวยได้ดีแต่ว่าในการที่เราวาดทุกวันนะคะมันมีความสุขและความสนุกมากแค่ไหนเท่านั้นเอง
ค่ะ อย่าง แต่เลย ยิ่งมาก มันก็อาจ ในสักวัน คือจะให้ดูทุกคนอันนี้มันตลกมาก คืออันนี้เป็นมุก comic ของเราแบบว่าสมัยตอนที่เรายังเยาว์วัยใช่ป่ะแล้วเราก็แต่งมา คือแม่กับลูกเขานั่งสมาธิกันใช่ไหมแม่ก็บอกว่าเอออย่าลืมตานะลูกนั่งสมาธิลูกก็บอกเออค่ะแม่ แล้วทีนี้ช่องต่อมาเขาก็แม่ก็บอกว่าเออแม่รู้นะว่าลูกลืมตายายลูกเขาก็แบบว่าเออ คือว่านะคะคุณแม่งั้นแสดงว่าแม่ต้องลืมตาสิคะเพราะว่าแม่เห็นหนูว่าหนูลืมตาอะ <laughs> แบบตอนนั้นแต่งมุกอะไรวะ